ดูดวงรายปักษ์โดยแม่หมอฮันมหาทักษา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถสอบถามเพิ่มเติมผ่านไลน์หรือทางเพจได้เลยค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เนื่องจากการดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ดวงรายปักษ์นี้ ข้าพเจ้าใช้ไพ่นาคราชตัวเลขมหาทักษาในการทำนาย ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การเงิน ช่วงนี้การเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังมีปัญหาเรื่องหมุนเงินอยู่ อย่าเพิ่งคิดจะไปให้ใครหยิบยืม หรือหมุนเอาไปทำอะไรอย่างอื่น ที่อยู่เหนือแผนเดิม เดี๋ยวจะเกิดปัญหาเพิ่มขึ้น การงาน ช่วงนี้การงานไปได้เรื่อยๆ แต่เงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หากอยากออกงานหรืออยากหางานใหม่ สามารถทำได้ แต่ให้ได้งานก่อนแล้วค่อยออก การเรียน ช่วงนี้การเรียนไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ถ้ายังอยู่ในสภาพที่ไม่ดองงาน ใส่ใจ เกรดก็จะออกมาดีแน่ ความรัก ช่วงนี้ความรักดูน่าเบื่อ มีความคิดมาก แต่ไม่รู้ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีด้วย โชคลาภ ช่วงนี้จะมีโชคเสี่ยงโชคได้ ให้เน้นเกี่ยวกับเรื่องความจำ เลขครั้งก่อน หรือสถิติหวย สุขภาพ ช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดท้อง ระบบขับถ่ายมีปัญหา อาหารเป็นพิษ ปวดท้องน้อย มีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะเพศ หรือปวดประจำเดือน ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ การเงิน ช่วงนี้การเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ไม่แนะนำให้รับปากหรือช่วยเหลือใคร ไม่ควรบอกใครเรื่องการเงิน การงาน ช่วงนี้การงานยังคงเป็นไปได้เรื่อยๆ มีปัญหาบ้าง หากเกิดจากการเปลี่ยนงาน หรือเราอยากเปลี่ยนงานใหม่ รีบเพราะอยากจะให้การเงินดีขึ้น แต่หากไม่ไหว ปัญหาเกี่ยวกับงานก็หางานให้ได้ก่อน การเรียน ช่วงนี้การเรียนค่อนข้างหนักมีเรื่องทุกข์ใจอยู่บ้าง และก็เหนื่อยมากเป็นพิเศษ ความรัก ช่วงนี้ความรักพัฒนาไปต่อเรื่อยๆ แต่ยังคงเป็นคนในความรัก หรือเป็นคนในความลับ เพราะคนที่เรากำลังคบมีความลับในเรื่องของความรักกับเรา โชคลาภ ช่วงนี้มีโชคน้อยอยู่ในระดับปานกลาง ไม่ควรเสี่ยงดวงถ้าหากเราไม่ได้เป็นคนฝันเอง สุขภาพ ช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ไข้หวัด หรือไข้หวัดใหญ่ ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ อาจรวมไปจนถึงปอด แต่ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับท้องน้อยและอวัยวะเพศหรือเรื่องประจำเดือนเอาไว้ด้วย ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอังคาร การเงิน ช่วงนี้การเงินยังคงไปต่อได้เรื่อยๆ อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่ยังคงอยู่ในเกณฑ์หมุนเงิน เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจในเรื่องของการจัดสรร การงาน ช่วงนี้การงานมีปัญหาทั้งนอกและใน เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อ ต้องระวังเรื่องเส้นสายเอาไว้ให้ดี ส่วนตัวเราทำให้เต็มที่ก็พอ การเรียน ช่วงนี้การเรียนผ่านไปได้ด้วยดี มีอะไรให้ถาม ให้ขยันทำงานส่ง แต่อะไรที่หวังเกี่ยวกับเรื่องการเรียน ยังคง เป็นไปในทิศทางที่มองไม่เห็น ความรัก ช่วงนี้ความรักยังคงไปต่อได้ หากใครรอให้เขากลับมา มีเกณฑ์ว่าเร็วๆนี้เขาอาจจะกลับมา แต่ก็ไม่ได้กลับมารักแบบเดิมหรือในสถานะเดิม โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชคจากการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคจากคนที่เขารักเรา ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม หรือรักแบบไหนก็ตาม เขาจะเมตตาเรา สุขภาพ ช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับความเครียด ปวดหัว ไมเกรน และให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดท้อง ท้องน้อย หรืออวัยวะเพศ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธ การเงิน ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดี รู้จักเก็บเงินไว้บ้าง อย่าเพิ่งรีบเอาไปหมุนหมด การงาน ช่วงนี้การงานอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะมีเรื่องเครียดหนักมากในเรื่องของการงาน พูดอะไรก็ต้องคิด การเรียน ช่วงนี้การเรียนค่อนข้างโอเค อย่าคิดจะดองงาน ถ้าดองงานหรือดองการบ้าน จะมีปัญหาตามมาแน่นอนภายหลัง ความรัก ช่วงนี้หากรอใครอยู่ไม่ต้องรอแล้ว ไม่ต้องมัวแต่คิดถึงให้ก้าวไปข้างหน้า เดี๋ยวจะพบกับรักดีๆเอง โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชคจากการเสี่ยงดวง แต่จะได้โชคจากคนที่เขารักเรา ไม่ว่าจะรักแบบไหนก็ตาม สุขภาพ ช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับอาการเหน็บชา ปลายประสาทอักเสบ ข้อลั่น หรืออาการปวดเมื่อยปวดกระดูก ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี การเงิน ช่วงนี้การเงินดี มีคนเปย์ จะได้จากคนที่เขารักเราหรือเมตตาเรา และจะหมดเงินไปกับความสวยความงาม การงาน ช่วงนี้การงานค่อนข้างจะโดนกดดันเยอะ เขาอยากให้เราไปหรือเขาอยากให้เราย้าย ก็ให้ย้ายอย่าฝืน การเรียน ช่วงนี้ค่อนข้างเครียด และชอบคิดย้ำเตือนอยู่เสมอว่าตัวเรานั้นไม่ควรเลือกมาเรียนสายนี้เลย ความรัก ช่วงนี้ความรักถ้าคุยดีความรักก็ดี ถ้าคุยไม่ดีความรักก็ไม่ดี ถ้าคุณคุยหลายคน ควรเลือกคุยสักคน จะไปต่อได้ โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชคจากการเสี่ยงดวง จะได้โชคจากการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย สุขภาพ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเลือด ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบลำไส้ทั้งหมด และให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ ปอด และไข้หวัด ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ การเงิน ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนจะได้ เหมือนเขาจะให้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ให้ การงาน ช่วงนี้การงานมีคนพูดใส่ร้าย พูดจาเอาดีเข้าตัว ให้ระวังเรื่องโดนคนใส่ร้ายป้ายสี การเรียน ช่วงนี้การเรียนรู้สึกเครียด ไม่ได้ดั่งใจ คาดหวังไว้สูงก็ได้ไม่ถึงเกณฑ์ ความรัก ช่วงนี้ความรักมีปัญหาผิดหวัง ขัดใจกันเล็กน้อย แต่เดี๋ยวก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชคจากการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคจากคนบอกเล่า แต่บอกผู้อื่นต่อมิได้ มิฉะนั้นแล้วจะไม่ถูก สุขภาพ ช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับการติดโควิด ไมเกรน วิงเวียนศีรษะ กระเพาะอาหารอักเสบ หรือปวดท้องหนัก ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ การเงิน ช่วงนี้การเงินติดขัดโดนกดดัน คนที่เขาบอกจะคืนเขาก็ไม่คืน เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด การงาน ช่วงนี้รู้สึกท้อ เหนื่อย เหมือนทำไปก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารก็มีมาก การเรียน ช่วงนี้ค่อนข้างเครียดรู้สึกกดดัน แต่เป็นคนที่รักในการเรียนและเข้าใจง่าย ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ความรัก ช่วงนี้ความรักไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี เวลาก็ไม่มีให้ แถมยังโลกส่วนตัวสูง หันหลังให้กันอีก โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชคจากการเสี่ยงดวง มีโชคจากเพื่อน หรือมิตรเก่าที่เคยเมตตา สุขภาพ ช่วงนี้สุขภาพโอเคดี โรคเก่าไม่กำเริบ ให้ดูแลตัวเองให้ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ห้ามชะล่าใจ
ถ้าฟังแล้วชอบ ถ้าฟังแล้วใช่ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เปิดการแจ้งเตือนไว้เพื่อรับฟังคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ